คุณดูนี่สิครับไอ้เหี้ย gamer tag ใหญ่มากๆไม่ได้เล่นนานให้แบบฝีมือมันคงที่ก่อนเลยคงที่ก่อน
<laughs> เล่นจะเล่นอะไรก่อนล่ะมิลาแท็กปะล่ะมิลาแท็กก็ได้นะ
เล่นอะไรดีวะ เอาเวลาแทงกันเวลาแทงของกันดีๆทุกฝั่งใช่ไหม ไอ้เหี้ยสามคนจะไหวปะวะ
โดนบอทยูริ
<laughs> no ยูริ no ฝรั่งเศสดีกว่าไอ้กูยังไม่อยากเจอพวกแม่งไอ้เหี้ย
No French.
มันขออีกรอบดิ
Are you French? No French.
ครับผม ขอทราบภารกิจด้วยครับ
ขอทราบภารกิจด้วยครับ
รีบไปครับผม เดินหน้า
ลงภาษาไทยไว้ <laughs> รับทราบครับ
ใช่อะ
เออผมลงภาษาไทยไว้โคตรมีมเลยอะขอทราบภารกิจด้วยครับ
ขอเวลาประมวลผลก่อนไม่ได้เล่นนานมากเกมมันเล่นยังไงแล้ววะ
Defender ก่อนตอนนี้แม่งน่าจะมาเยอะมาก
ไอ เอฟ บี Commando Meta
<laughs> meta ไว้ไอ้ ไอ จี เอ็น ไกด์โดยจัสตินเลยอะ
โอ้ผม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 ได้ผมได้รถโดยที่ไม่ต้องซื้อแล้วแต่
รถอะไรวะ
朋友
เวลา
เฮ้ยเหี้ย
是一个坚韧不拔的
ไอ้เหี้ยรถเวียดนามไปซะ
ก็ ไม่ได้ซื้อไฟไม่ได้ซื้อถ่านไฟ
อ๋อไฟดับไฟดับโอ้ยเหี้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยบนระเบิดมาไอ้พ่อมึงไงไอ้สัตว์ โอ้คุณเต็มเลยเหี้ยดีเลยดีเลยไม่ละมันจะได้ปะไม่ละเหี้ยไอ้สัตว์ engineer engineer โอ้ยเหี้ยระเบิดไอ้สัตว์
เอา โมโห เล่นสายระเบิดด้วยว่ะ
เนี่ยก็ช่างฝีมือโอ้ยเหี้ยระเบิดแล้วเป็นควยอะไรไอ้สัตว์นี่แม่งก็จะซูซายอย่างเดียวเลยไอ้เหี้ย
ได้เวลาร้อยบ้านบอล
เฮ้ย เอา prism tank อะกันบ้านก่อนเดี๋ยวค่อยเอาในนั้นไปบุกทีเดียว มันจะยิงบ้านแตกเหรอวะไอ้ไอ้ Mirage tank เนี่ยไอ้เหี้ยไม่แตกเหรอแล้วทำไงมันคำมาเนี่ย
ก็รูดๆบ่อยๆเอาไว้
เฮ้ยผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่างมันบอกว่าขี่ล้อมาแล้วโว้ย
อ๋อพ่อคลิปเพียบ ถอยกันครับลูกพ่อ
<laughs>
ขาด
กูได้แล้วเหี้ยมาแล้วไอ้สัตว์ต้นไม้ ไอ้เหี้ยยิงรถถังเอ้ยใครบอกยิงไม่เข้าเลยเข้าอยู่เนี่ยเนี่ยวิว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 
ใช่ใช่มันยิงมันยิงรถแรงพิซึมเออเออไอไอไอเนี่ยมันยิงแรงครับ
ไม่เอาอ่ะแดกฝุ่นผมซะไอ้เหี้ยรถรถรถถังของเวียดนามไอ้เหี้ยแบบดำใดดงเดินเลย
แรงมาเอากี่รอบมาเต็มเลย
กระจอกแค่เนี่ยเฉยๆเลย เฮ้ยเหี้ยเราว่านะฝูงไอวี
เศรษฐีดูไบเขากำลังสแปมอยู่เหมือนกันเนี่ย
เออเอาไว้อะเอาแบบทีเดียวแล้วยิงกับ ยิงกับอโพคาลิปแล้วตายไปเลยไอ้เหี้ย หุ่นหรือจะระเบิดแล้วไอ้สัส
เขากำลังฝึกฝนวิชาการอะไรนะทำให้ทำทำให้รถสามารถ
อะไรวะคุณ
ปั๊มรถได้เยอะ
อ๋อวางอันนี้ปะไอ้ War Factory
แล้วมาวอลแฟคทอรี่รัว
รัวๆเออ แต่นี่แบบมันเหมือนสร้างเพิ่มเพื่อเพิ่มความเร็วเฉยๆแล้วก็ตังก็ลดเร็วด้วยไอ้เหี้ย
ๆกดอีกสักสามสิบคันแล้วกัน
กูนึกภาพแม่งตอนบุกแล้วแม่งแหลกไอ้เหี้ยกูว่าแหลกแน่เลย
<laughs>
อืมขี่ล้อมาแล้วโว้ย
ครับทราบครับรับทราบ
เป็นเหี้ยต้องเอา engineer วิ่งเข้ามาบ้าไอ้เหี้ย
เอ ไอ ของไอ ซี เอ็น ซี เน็ตมันรู้สึก เพราะเกมหลักมันไม่ค่อยทำด้วยแบบเนี้ย
มาขี่หลอบมาแล้วยังมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย
แข็งดังหินครับท่าน
เฮ้ยมีขับอ้อมด้วยเหี้ย what the fuck ขับอ้อมหรือมันขับไปทิ้งระเบิดวะ ไอ้เหี้ยลวงใส่กองทหารกูตายห่าหมดเลยไอ้เหี้ยของคุณได้กี่คันแล้ววะ
พร้อมครับ
รถเวียดนามไอ้เหี้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ไปปลูกป่าปลูกป่าไอ้เหี้ยเต็มไปหมดเลยนะไอ้เหี้ยเอาเอาไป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 ของฝั่งอันนี้ก่อนไอ้โซเวียตสีแดงก่อนมาเลยคุณไปเลยมาเลยมาเลย
คอนเทนต์ปลูกป่า และ
ไอ้เหี้ยฝูงรถถังเวียดนามไอ้เหี้ย
มาเลยอโพคาลิป เอ็กมาก่อนเลย
กระจอกไอ้เหี้ยพวกมึงอะ
ด้านหน้า
มาแล้วมาแล้วโฮคาลิปชุดแรกไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงเจอต้นไม้ไอ้เหี้ย
สุ่มโจมตี
เฮ้ยซุ่มซุ่มโจมตีไอ้เหี้ยภาษาไทยโคตรเหี้ยเลย
ซุ่มโจมตี
ซุ่มโจมตีอืมเจอต้น้ไม้ยิงไอ้ควาย
ต้นไม
จ้องเบาเจ้าแล้วยิง
ไอ้เหี้ย
เออว้าวเออแมงมุม
เสียงหัวเราะก็เหี้ยเลยเสียงหัวเราะเหี้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้เหี้ยโคตรแหลกเลยสัตว์เอ้ยโอ้โหยิงบ้านแรงมากไอ้เหี้ยกี่คันวะเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ยไอ้เหี้ย
มาแล้วต้นไม้ต้นไม้ ต้นไม
กู กู้มาเอาหมากูกูจะกินหมา
<laughs>
อะไรคุณบอกยิงบ้านไม่แรงเนี่ยมีร้อยคันก็ยิงแรงแล้วเนี่ยโอ้
จริง อะไรเนี่ยป้อมมันอยู่
เชี่ยต้นไม้ทำลายบ้านเนี่ยเนี่ยผลกระทบจากการที่คุณไม่ยอมปลูกป่าป่ามันจะมาทำลายมึงคืนในควาย ไอ้ซ้ายล่างนี่ต้นไม้นี่เหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์ใครเขามาปลูกป่ารอบฐานแล้วแม่งทำไมโอ้
ปาร์ตี้นี่เขาโดนป่าบุกล้างแค้น
ปลูกป่าปลูกป่าปลูกป่า
ยังจะทำมา
ไอ้เหี้ยพอแม่งไม่ขยับแม่งแบบเป็นดงป่าไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยไอ้เหี้ยป่าล้อมบ้านมึงเลยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยป่า
เออ อะไรวะ
เราทำไปทำไมวะ